เออรอบนี้อืมจะเป็นใคร มา สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมเอ่ย วันนี้นะคะจะจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Realmadrid ค่ะ ให้กับ เอฟ ซี ค่ะ คุณจูเนียร์ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันให้กับคุณจูเนียร์เลยนะคะ นี่ อ่าเข้ามาแล้ว ฟึบ นี่ ทักทายไปก่อนนะคะ หนึ่งที กดเลยค่ะ เออข้ามค่ะข้ามชวับ เข้ามาแล้ว ดูกาซิยัสนะคะ ลัวๆลัวๆ ชึบ ชวับ กดกันหรือยัง ไป เดี๋ยวเรา ออกไปกดกันเลยค่ะ ฟุบ เอ้ย ข้าม เสียงมาให้ลุ้นนะคะเมื่อกี้ อ่า ฟึบ เบคแฮมนะคะ ฝั่งกูตี อีกหนึ่งทีแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเราจะดูเบนเซม่านะคะ เผื่อรอบนี้ดวงจะมานะคะทุกคน ฟืบ กดแล้ว รอบนี้ อืม จะเป็นใคร มา อ้า เบคแฮมค่ะ อืม คุณจูเนียร์บอกเจนว่าอยากได้เบคแฮมนะคะ เรียบร้อยค่ะ อืม ภารกิจเสร็จเร็วอีกแล้วนะคะเนี่ย อืม สงสัยดวงดีจากหยุดสงกรานต์มานะคะ ค่ะ วันนี้เจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย